เอ้ยยา เอ้ยยา เอาเอาเอาเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนฮะ เฮ้ย ไม่เสี่ยง บอสใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Diablo สอง นะครับซีซั่นที่สองนะครับในอาชีพ Amazon นะครับในนามของ amady นะครับสาวสวยแห่ง Amazon นะครับ ก็ สำหรับวันนี้เออไม่ใช่ดิสำหรับ part นี้สินะครับก็เราจะไปไหนกันต่อเอ่ยนะครับในใน part ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ลงถ้ำ Den of Evil Den of Evil นะครับไปนะครับ รัวๆนิดหนึ่งนะก็ปิด เคสนี้ไปแล้วนะครับเคสที่หนึ่งนะครับของ Act ที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้อ่า part นี้นะผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปลง น่าจะถ้ำนะครับ อีกถ้ำหนึ่งนะ น่าจะพอสมควรนะถ้ำนั้นนะ ถ้ำที่อยู่ใน map คอรินปะโครินปะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้จะลงถ้ำตรงไหนบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมลองดูมันจ้าง
The Sisterhood welcomes
ยังจ้างไม่ได้เหรอ Sister
Each moment you delay adds another undead sister to Bloodraven's army.
คือ อะไร ผมต้อง ยังจ้างลูกน้องไม่ได้เหรอเนี่ย ผมต้องไปคุยกับใครนะ เอ้าคนเดียวคนเดียวอะ คนเดียวเปลี่ยวนะ อืมโอเคพร้อมนะเดี๋ยวผมเช็คเลือดก่อนพร้อมนะครับพร้อมพร้อมอ่าพร้อม พร้อมลุย ปึ๊บ ปึ๊บอ่า ปึ๊บมาลุยกันต่อครับ คนเดียวก็เปี่ยวได้ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีลิงด้วยวะเนี่ย คิงคองคิงคอง เฮ้ยมา โอ้โหมากัน เยอะไปไหมเยอะไปไหม เยอะไปไหม ดาบ มา ชึบชึบ มาครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่อยู่ตรงไหนครับ โอ้ยถ้ำตรงนี้นะนี่ถ้ำตรงนี้ มา มาโอ้เสียงแหบละมา มา ไม่ดีเราต้องเก็บของดีๆหน่อย คีย์ปะกุญแจนะครับ อ่าวิ่งเร็ว วิ่งไว วิ่งไว วิ่งแรงไม่ตก แทงไม่โดนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มา จิ้มไป อ้าว ยังไม่ถึงเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย มา เฮ้ย ตัวนี้ โอเค ถึงละ มา ไฟสักหน่อย อืม ตกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มีชุบ อ๋อ นี่ไง พี่ยังอยู่ไหน อึบ อึบ ลูกพี่เองไปไหนหมด ลูกพี่เองอยู่ไหน อยู่เนี่ย อึบ แทงนะ แทงนะ เนี่ย ชึบ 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 อ่า โหดร้าย ฟับ นี่แหละ มา มา
I am overburdened. I can't carry anymore.
เต็มไปละ นะ แสดงว่าผมเต็มหมดแล้วใช่ไหม โอเค ตัวนี้เหลือสิบ ไม่หมดหมด มานี่ก่อนดิ นี่ ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านเราก่อนนะครับ กลับไปนิดนึงนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ของซ่อมของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ตะลุยถ้ำกันนะ ตัวนี้ สวัสดีคุณซาริส ตัวนี้ร้อยยี่สิบ ทิ้งไป นี่ส่วนเกินนะ ส่วนเกิน อืม ได้สองอันแล้วนะ ได้สองอันแล้วนะครับ เราต้องเก็บไว้นะ ตอนนี้มาหาป้าคาร่านิดนึง ขอเลือด อ่ะ ได้เวลานะครับ ลุยกันต่อนะ เอ๊ะ มันก็ยังจ้างลูกน้องไม่ได้ด้วยนะ ที่จริง เอ๊ะ ตรงนี้ใช่ไหม อุ๊บ อ่ะ โอเคครับ เราลงถ้ำกันเลยนะ เฮ้ย โอ้โห มัน มันใช่ไหมเนี่ย โหดไปเปล่า มากระโดดเลยฮะ อึ๊บ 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 ชุบชับ ชับ ชุบชับ หืม จะว่าอะไรเลยเลือดฮะ โอ้ ยิง อืม โอ้โอ้ โอ้ ระวังโดนลุมนะ ผมว่ามันต้องมีวิ่งโดนลุมแล้วแน่เลยนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ อึ๊บ เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า เอา เอา เอาเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนฮะ เฮ้ย ไม่เสี่ยง บอสใช่ไหมเนี่ย มา บอสก็บอสว่ะ จิ้มได้อยู่ นี่มีพิษ บอสพิษ อือหือ มันจะอะไรขนาดนั้น ไปเลย คนแรก เองต้องไปก่อนนะ อู้ ตีเจ็บไหมเนี่ย ซอมบี้เนี่ย อือหือ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อน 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 เยอะไป อย่างงี้มันเยอะไป มาดิ โอ้โห ต้องฝ่าดง ฝ่าดง ฝ่าดงไปครับ ฝ่าดง ให้ก่อนดี อันนี้ก่อนเลย อึ๊บ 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 นี่ก่อน อันนี้ก่อน จับ ลัทธิมารหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีสัญลักษณ์อะไรด้วยเนี่ย เฮ้ย ได้จิ้มอีกแล้วครับ เจลลี่ เลือดก่อนนะครับ โอ้ลัทธิมาร ตันฝั่งนี้แล้วนะ เอ๊ะ มาทางนี้ อึ๊บ มีตังค์ด้วย เดี๋ยวผมไล่เก็บตังค์ก่อน เป็นไงบ้างวะ ของเต็มหรือยัง ก็ยังนะ ใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ อ๋อ เรามาสุดตรงนี้ละ เดี๋ยวลง ลงฝั่งนี้นะ จึ๊บ ผู้หญิงคนเดียวลงถ้ำนี่น่ากลัวนะครับ <laughs> เฮ้ย ตรงไหนเนี่ย มาละ ชึบ ชึบชับ ชึบชับ อือ ภารกิจลงถ้ำนะครับ ผมมาเรื่องของผมเนี่ย ลงลึกแล้ว มีคนชุบไหม นี่ล่ะเยอะแยะเลย โอ้โห วิ่ง นี่ก่อนเลย แรง อือหือ มา มาเถอะ ต้องฆ่านี่ก่อนนะครับ พึ่มไปรับแล้ว ชึบ ชึบ เคลียร์นี่ก่อน สุดละ อ๋อ ยังมีครับ มันยังมีอีเนี่ย ชึบ ตายเถอะยัง จะอยู่เลย มันเป็น มันเป็นหมอผีเหรอวะ <laughs> ชุบได้เลย หมอผีนะ เอาละผม ปึ๊บ อีโอ้ นี่มัน อ๋อ ช็อตตายเลยอย่างเงี้ย มีเงินไหม โอเค ขอนิดนึงนะ เราจะอัพอะไรกันต่อดีนะครับ ตอนนี้เรามีห้า point นะ เลือดไหม หรือเลือดก็ไม่ค่อยได้ใช้ เอา สเต็งไปก่อนนะ เลเวลเจ็ด ส่วน skill skill เราก็เน้นหอกไป เนาะ เน้นหอกดีกว่า อันนี้มันหอกอะไรวะเนี่ย อันนี้หอกไฟฟ้า อันนี้มันหอกไรปะ Attack Ring Writing ตัวนี้เป็นพิษ อ๋อ หอกพิษครับ หอกพิษ มีหอกพิษด้วย ตัว อืม เก้าเหรอ แม็ก เก้า ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้อยู่ส่วนไหนของมันเนี่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยว กลับก่อน กลับก่อนนะครับผม มาซ่อมของก่อนดีกว่า นะ
Good to see you.
รู้สึกว่า เต็ม ขายหมดเลย ที่จริงตอนนี้ก็ขายได้ ผงขาวนี่จำเป็นไหม ผมว่ายังนะ อืม ฝากตังค์ ได้ มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ พอย อ๋อ มาหาปลาเมาเลือด เออ <laughs> ลืมไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ พร้อม ไปต่อนะครับ ไปที่สุดนะครับ ตรงนี้ ยังไปได้อีกอยู่ โอเค ลุยกัน อ้าว ผมไปผิดทางอันเนี่ย เฮ้ย มา ไปไหนละโค ไปไหนละจ๊ะ อ่ะ เฮ้ย เลือด โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ติดพิษ ติดพิษ อ๋อ อึบ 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 โอ้ย เอาแล้ว ของจริง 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 บอสปะเนี่ย โอ้โห มันบอสอ่ะ โอ้โห อือหือ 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 ไอ้ มันเป็นบอสใช่ไหม อึบ อึบ ตันลงมาแล้วนะครับ ตันลงมาแล้วนะ ทีนี้เรามาตรงนี้เนาะ โอเค ผู้แรงนะ เผลอไม่ได้เนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย โคตรแรงเลยอะ แรงมากนะ น่าสุดแล้วฮะ มีไหม หมดแล้วนะ มา โอ้ ยังมี ซอมบี้ เลียด ลงมาทางนี้ต่อ ชุบชับ เฮ้ย อ้าวตาล ตรงนี้เรียบร้อย เฮ้ย เอาวิ่งหนีผมไม่ยอม ใครเราจะปล่อยให้หนีง่ายๆเฮ้ยอะ ตรงไหนอีก หมดหรือยัง โอเคครับ นี่ชั้นที่สองนะ แต่ว่าชั้นแรกเรายัง เรายังเปิดไม่หมดปะ ใช่ครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ด้าน ด้านบนก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปชั้นที่สอง โอเค ตันนะ เจอทางลงแล้ว อืม มาทางนี้ เอา ทางนี้ก็ตัน เอ๊ะ มีผงขาวไหมเนี่ย ยืนรอนิดหนึ่งเนี่ย ยืนให้ มันหายเหนื่อยก่อน ผู้หญิงก็เหนื่อยไวนะ เหนื่อยไวเป็นพิเศษนะ ตรงไหนต่อ ตรงไหนต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้นะ แล้วก็มาทางนี้ นี่ไงล่ะ เพียบเลย อึช อึช ฟึบ ฟึบ มาแล้ว เพลง เพลง ชุบ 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 อ่า ตัวนี้ โอเค ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ เอ้ย ไปไหนอะ ซอมบี้ที่รัก มานี่ ขึ้นมาแล้วนะ ไม่เห็นมีใครเลยนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง นะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลง นี่เลยนะ ชั้นที่สองนะครับ เดินไป มาทางนี้ วิ่ง นะฮะ โอเคนะครับ ถึงชั้นที่สองแล้วฟึบ มีอะไรชั้นที่สอง ตัน <laughs> ตันนะ ต้องลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะ มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ๊ะชั้นที่สองเนี่ยมันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ถ้ายี่รู้มันไม่ลึกนะผมว่า จำได้นะลางๆ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้มันแช่ผมเนี่ยเลย อืมพอได้อยู่นะ จิ้ม หมดแล้วนะตรงนี้มาทางนี้นะครับ ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยเงินโอ้ยเจละสามทอง ผมรวยอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เห็นแวบๆ
I am overburdened.
อะไรปิ๊งเลยวะ นี่ก่อนเลย ช็อป ใช้เลยไปก่อน เราเคลียร์กันเราเคลียร์กัน อืม สุด ผมว่าอะไรตกแถวๆนี้ ตายใช่ไหม เฮ้ย กล่องอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย เพียบ อะไรบ้าง
I can't carry anymore. I am overburdened. I can't carry anymore.
I can carry นี่ ตัวนี้ หกเหรอ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ ทิ้งไป ทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้ตัวนี้ หืม Attack Ring สิบเก้า ตอนนี้ออกพิษ Attack Ring ไม่ค่อยได้ใช้นะ ที่จริงเราจะใช้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะ มันมันสุดหรือยังนะ น่าจะสุดแล้วนะ อ่า เรียบร้อยนะ ถ้ำนะครับ โอเค กลับไปแล้วนะ จบภารกิจเคลียร์ถ้ำนะครับ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ
What can I do for you?
ตัวนี้ ทิ้งไปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ใช้ มานายังไม่ได้ใช้นะ อืม สองร้อยห้าสิบเหรอ ได้มาสองอันนะ ตัวนี้
Yes?
โอเค ตอนนี้เหลือน้อยไหม สักหน่อย สิบ นะครับ อ่ะ ครับท่านผู้ชมสำหรับใน part นี้นะครับ เราก็ได้นะครับทำภารกิจลงถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถ ได้ของมาเรียบร้อยแล้ว จบภารกิจนะครับ นะสำหรับใน part นี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใน part หน้าเรามาตามกันต่อว่าเราจะไปตะลุย map ไหนกันนะครับ อ่าก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วย กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดใน คลิปถัดไปนะครับ อ่าสำหรับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ การติดตัวนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราและก็คนรอบข้างด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากท่านผู้ชมทุกท่านชอบในคลิปนี้และอยากติดตามในคลิปถัดไปนะครับ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับ